พอใส่ม้วน MIG เสร็จแล้วนะฮะ ก่อนที่ว่าจะเอาลวดเข้าร่องเนี่ยฮะ ลวดตัวนี้ต้องตรงนะครับ ถ้ามันงอแล้วแบบไม่ค่อยสวยไม่ได้นะฮะ ต้องเอากรรไกรหรืออะไรตัดให้ตรงก่อน หลังจากตัดลวดตรงแล้วนะฮะ ก็ค่อยๆแหย่เข้ารูไป แหย่เข้ารูจนโผล่ออกนะฮะ ต้องให้ลวดอยู่ในร่องนะครับ ที่เราตั้งเป็น 0.8 และ 1.0 ก็ตาม ให้มันเข้าร่อง
ล็อกเลย ล็อก
ล็อก ล็อก ล็อก
เปิดเครื่องวิ่งเอง ทีนี้เครื่องมัน
ต้องกดระบบเป็น MIG ก่อน เพื่อมันทำงาน
แล้วมันจะดูดเข้าไป
MIG แล้วก็กด กด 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 มันจะดูดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ เวลาลวด MIG วิ่งมานะฮะ มันอาจจะวิ่งมาถึงตรงนี้ มันอาจจะติด ใช่ไหมครับ ทางที่ดีเรา <coughs> ก่อนใช้เราก็ตรงนี้ต่อไว้เป็นระบบไฟ เราถอดตรงนี้ออกก่อน อย่างเงี้ยลวด MIG มันออกมาละ ก็ถือว่าไปได้ละ บางทีมันออกมาจากรูนี้ แต่ว่ามันแทงไม่เข้ารูนี้ มันก็อาจจะติดตรงขอบได้นะฮะ แต่ถ้ามันผ่านมาได้แล้วก็ผ่านเลย หลังจากลวด MIG วิ่งมาตามสายแล้วนะครับ พอมันยาวถึงตรงนี้ <coughs> ถ้าสมมุติมันไม่ออก ก็อาจจะมาติดในหัวนี้ ก็ต้องคายออกมา หมุน
เอาออกให้หมด เอาชุดเลย
ในกรณีที่มันไม่ออก มันออกอาจจะมาติดแถวนี้นะครับ โผล่ออกมาไม่ได้ และอาจจะมาชนในนี้เลยไม่ออกนะฮะ ก็ต้องออกมาจัดแต่งนิดหน่อยหน่อย แล้วก็เวลาเชื่อม MIG ทุกรอบนะครับ สายดินต้องอยู่ตรงขั้วบวกนะฮะ ถึงจะเชื่อม MIG ได้ หรือเวลาเชื่อม MMA ก็จะใช้อย่างนี้เลยก็ได้ฮะ สายดินอยู่ขั้วบวก สายเชื่อมอยู่ขั้วลบ